จากต้นกล้าธรรมดาค่ะ สู่ทุเรียนสายพันธุ์ทองคำสวนเล็กๆ แห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดตราดกำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการเกษตรไทย ติดตามเรื่องราวของสวนสุปันกับการพัฒนานกขมิ้นเมืองตราดและทองหล่อ ทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ที่อาจจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทยในอนาคต ภายใต้นโยบายเกษตรมูลค่าสูง และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่เวทีโลก
สวนทุเรียนกว่า 3 ไร่ในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด พื้นที่เล็กๆนี้กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับวงการเกษตรไทย โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ทุเรียนใหม่ ที่ไม่ได้เป็นเพียงการต่อยอดพืชเศรษฐกิจดั้งเดิม แต่ก็คือการสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับทุเรียนไทยในระดับประเทศและนานาชาติ ความสำเร็จของสายพันธุ์นกขมิ้นเมืองตราดไม่ได้เกิดขึ้นจากห้องแลบหรือทุนสนับสนุนขนาดใหญ่ แต่หากมีจุดเริ่มต้นจากเรื่องเล่าในครอบครัว
ก็เกิดจากคุณพ่อทองหล่อพันเพ็งได้ทานทุเรียนพันธุ์กระดุม ตามที่คุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าได้ทานพันธุ์กระดุมแล้วก็ เอาเมล็ดปลูกเอาไว้ครับแล้วก็เติบโตขึ้นมาก็กลายเป็นทุเรียนต้นนี้ครับต้นเขาจะเป็นนกขมิ้นเมืองตราดณตอนนั้นคุณพ่อเขาก็ยังไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้คิดว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่แตกต่างออกไปจากทุเรียนที่มี จนเมื่อกระทั่งผมมา ทำสวนที่นี่แบบว่าเต็มตัวผมได้เห็นความแตกต่างว่า มันไม่ได้เป็นลักษณะของทุเรียนพันธุ์กระดุม มันแตกต่างออกไปคือ1เนื้อเขาสีเหลืองเข้มมากกว่าพันธุ์กระดุม และเนื้อมีความหวานมันครีมมากกว่าพันธุ์กระดุม ก็เลยได้ เก็บข้อมูลว่าทุเรียนนี้นะเป็นแบบนี้มาตลอดไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่าดีปีหนึ่งไม่ดีปีหนึ่งคือเป็นอย่างนี้มาทุกปีเป็นจำนวน4ปีที่เราเก็บข้อมูลแล้วเราก็ได้ให้ผู้ที่ชื่นชอบในการ ชิมทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆในโซเชียลครับในกลุ่มทุเรียนแปลกได้ชิมกันเขาก็ลงความเห็นว่ามันแปลกนะมันไม่เหมือนทุเรียนที่มีอยู่ ก็เลยจุดความคิดว่าขึ้น ลองไปยื่นจดขึ้นทะเบียนสายพันธุ์ทุเรียนใหม่ไหมพอเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเขาก็ มีการ รับขึ้นทะเบียนตามระเบียบการของเขานะครับก็มีการประกาศเขาเรียกประกาศโฆษณาให้คนคัดค้านอยู่30วัน เมื่อไม่มีใครคัดค้านสามารถขึ้นทะเบียนได้เป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่จริงก็ได้มีหนังสือรับรองทะเบียนพันธุ์พืช มาให้ครับ
วันนี้สวนสุปันไม่ได้มีแค่2สายพันธุ์เด่น แต่ยังมีอีก5สายพันธุ์ที่จดทะเบียนแล้ว ได้แก่เฟื่องฟ้า ทองเมคา เพชรนภา เพชรสุริยะ และชำนาญวิทย์ แต่ละสายพันธุ์มีจุดเด่นเฉพาะในเรื่องของรสชาติ สีเนื้อ และความทนทานต่อโรค สิ่งที่ทำให้สวนสุปันแตกต่างก็คือแนวคิดการพัฒนาพันธุ์ที่ไม่ยึดติดกับวิธีแบบดั้งเดิม โดยใช้การผสมแบบไม่จงใจ ก็คือการปลูกจากเมล็ดที่คัดเลือกจากผลที่ดี เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ที่ดีที่สุดให้กับตลาด และตลาดก็ตอบรับอย่างล้นหลาม ทุเรียนจากสวนสุปันมักจะถูกจองล่วงหน้า ผลผลิตไม่พอกับความต้องการ โดยเฉพาะจากกลุ่มลูกค้าในต่างประเทศ ที่เริ่มมองหาทุเรียนที่ไม่ใช่แค่หมอนทอง แต่มีเอกลักษณ์รสชาติล้ำ และมีเรื่องราวที่จับต้องได้
มีลูกค้าสั่งจองมากครับในเพจเพราะส่วนเราจะขายออนไลน์เน้นขายออนไลน์เป็นหลักก็จะมีลูกค้ากลุ่มที่ชอบทานเบญจพรรณชอบทานทุเรียนแปลกๆก็สั่งจองเข้ามาก็ตอนนี้ก็ผลผลิตก็ยังไม่เพียงพอ ครับ แล้วก็ในส่วนของ ตลาดส่งออก เคยมีคนจีนที่เขาทำธุรกิจส่งออกอ่ะเขาได้ลองทานเขาต้องการมากเขาบอกว่าอยากจะให้มีเยอะๆเพื่อเขาจะส่งออกเขาบอกว่า ถ้าแบบเนี้ยคนจีนชอบ คิดไว้ครับเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เป็นเกิดขึ้นของเป็นของไทยแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตราด ครับก็อยากจะส่งเสริมให้ปลูกกัน เยอะๆเพราะว่าต่อไปถ้าเกิดว่า จะเป็นสินค้าเฉพาะถิ่นได้ ครับมีเอกลักษณ์ ในส่วนราคานะครับเนื่องจากตอนนี้ยังเป็นสินค้าที่มี ความจำกัดก็เลยราคาก็ยังอาจจะดูว่าสูง ครับแต่ในเมื่อถ้าเกิดต่อไปมีการปลูกเยอะๆราคาก็คงจะเป็นมาตรฐานทั่วไปตามที่ พันธุ์ต่างๆราคาก็ไม่น่าจะน้อยอะครับเพราะว่าความต้องการทุเรียนตอนนี้มันก็มีกระแสอยู่เยอะมากเป็นราคาที่ต้องการของนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งผู้นิยมบริโภคทุเรียนด้วยเนื่องจาก ความที่รสชาติแตกต่างจากที่เคย มีอยู่
การพัฒนานกขมิ้นเมืองตราดและทองหล่อ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความสำเร็จส่วนตัวของครอบครัวพันเพ็งเท่านั้น แต่หากสะท้อนถึงพลังของเกษตรกรไทย ที่กล้าคิด กล้าทดลอง และใช้ความรู้ผสมกับความรักในถิ่นฐาน สร้างนวัตกรรม กลายเป็นมรดกของทุเรียนไทย ที่ไม่ได้มีแค่รสชาติ แต่เปี่ยมด้วยคุณค่า ความตั้งใจ และความภาคภูมิใจของเกษตรกรไทย ปีนี้ทุเรียนจากสวนสุปันยังได้รับเลือกให้นำขึ้นทูลเกล้า ถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นับเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของการพัฒนาทุเรียนไทย บนเวทีระดับประเทศ และอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่จะทำให้ทุเรียนไทยก้าวข้ามกรอบเดิมๆ และไปไกลกว่าแค่หมอนทอง ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน